จะไปไหน
ไปเตะบอล
ไปสับไก่ให้ก่อน
หันไปกับย่านด้วย
เร็วเร็ว
หันไปกับย่านด้วย
หนึ่ง ว่างเกิบ ไหวมองเก้า
โอเคอย่าให้จม แต่เขาว่าถ้ามีดบ้านไหนบ่เขานี่แสดงว่าคนนั้นย่านเมีย เงบ แล้วเอานิ้วเขามาเบิ่งนะว่าเขาย่านเมียวะ เงบ
ไปใส่
ตีบอลไง
เสร็จแล้วเตะ
เสร็จแล้ว
ไว้แท้
หลังบ้านอ้าวเดี๋ยวมือโปนะ
ทำไมเปลี่ยนเสื้อ
เสือมันเปลี่ยนเลือดมีดว่าเขามีดว่าเขาให้ซับไปเลือดเต็มตัวไปเลย
ฮะ ป๊าด
นี่ว่าไปลบมากคนยังมีอยู่ โอ้โหเฮ้ย หน้าคือยังไง
เป็นไง
หน้าคืองามขึ้นแท้ เพชรเอียงมานี่ ปากกะงามที่นี่ ฮะฮะ
เปล่าเตะเลยบอลนะไปรีบออกไป
โอเคครับกับเขาพี่กับเขาไปถ่ายนะ
รีบไป เออ เตะจนมืดจนค่ำจนเดึกเลยเด้อ
โอเคครับ
จังมาเด้อ
โอเคครับโอ้แต่แต่งามเลยดิ
รีบไป เอองามบ่
งามแห้งเลยงามงาม
งามคักบ่
งามงามงามฮะ
เที่ยงคืนให้กลับ
อุ้ยแห้งเดียบผักหนางามโพด
อืมมื้อวันเสาร์จังกลับ
จับมือจับมือ
เธอไม่อยากกลับบ้านเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราจะกลับให้เร็วที่สุด
ใช่ไหมเขาแค่ไปวิ่งไงไม่เห็นต้องเตะบอลเลย
ไปเตะบอลมันว่าเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่เคยเห็นพี่เลยผมไปเตะบอลน่ะ
อ้าว
พี่พี่ไปเตะอยู่ไหน สนามไหนบอกให้ถูกนะ
ที่เตะสนามนี่สนามหญ้าเทียมนี่นะ
ไม่เชื่อหรอกผมเห็นนะจอดรถหน้าค่ายแล้วใครมารับนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาความจริงมาพูดเล่นดิ
เฮ้ย ไปแล้วครับ
โอ้
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สั่งกับข้าวไว้แล้วก็บอกว่าสิไปเตะบอล เตะบอลแล้วแล้วก็บ่หิวข้าวสิสั่งเฮาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเพื่ออิหยังพี่น้องเลยได้เฮ็ดให้เพิ่นซะ
จ้า ก็เลย แกงไก่บ้าน
ใส่หน่อไม้ดองเมนูโปรดของหมู่เท่จ้า
ตำ
ตะไคร้พริกหอมแดงก็มาคั่วค่ะพี่น้องใส่ไก่บ้านปลาแดกผงชูรสเกลือเล็กน้อยส่ำนี้ก็แซ่บแล้วหอมคักหอมแน่ค่ะพี่น้องตาแซ่บค่ะคั่วแล้วแล้วก็ใส่น้ำค่ะให้ท่วมไก่เด้อจ้า
แล้ว ใส่ เป็น หัว พอ
ไก่สุกก็ใส่หน่อไม้ดองจ้า
เท่า ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ อือหือ เป๊ะอร่อยมาก
รสชาติได้แล้วใส่ผักอีตู่หอมนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลาย
กับ ผัก ตำ ไก่บ้านแซ่บๆใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องผักอีตูหอมๆ ป๊าดพี่น้อง ผมกะกระเซอะกระเซิงแหน่เด้อจ้าอันนี้แจ่วปลาร้าบองเฮ็ดเองกินเองค่ะพี่น้องมื้อนี้กินผู้เดียว กินผู้เดียวกะสิแซ่บคือเก่าบ่ อื้อหือ อื้อหือ แบบ อื้อหือ ของดองดองนัวนัวแซ่บๆนี่แฮ่งมักพี่น้อง ของโปรด กินได้ตลอดตำบักหุ่งแจ่วจั่งซี้กินได้เบิด แบบ อือหือ อือหือ อืม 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 ทำไมกลับมาไวจังอ่ะ
ฮะ
คู่นี้เนี่ยบอกว่าจะแจก เอฟ ซี ไง
เดี๋ยวใจเย็นให้เราได้ใส่เถอะถ้าแจกก็ซื้อให้ใหม่ได้ไหม
เอาไปเก็บ
ฮะ
เอาไปเก็บ
ฮะ
กินข้าวไหม ทำให้แล้วอ่ะ
กินครับ
โอเค
โอเค
หลังจากที่แอมกินอันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ทั้งของดอง ทั้งของนัวนะคะทุกคน แล้วแบบหลายคนถามมาเยอะมากว่าทำไมพี่แอมยังไม่อ้วน
ทำไมครับ
เพราะว่าเรามีตัวช่วยตัวนี้
อื มของดีของดี
ใช่ เวลาเรากินกินเยอะใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็คือเคล็ดลับเลยนะ
อืม
บางคนแบบว่ามีกลิ่นตัว เพราะว่าไม่เคยล้างลำไส้เลย ไม่เคยกินไฟเบอร์เลย
อืม
อะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้มันดีมากๆออนลีนไฟเบอร์นะคะก่อนนอนทุกครั้งนี้ต้องกินเลยหนึ่งซอง ตื่นเช้ามานี่คือรู้เรื่อง
ใช่
เหมาะสำหรับคนที่ขับถ่ายยากแล้วก็กินเยอะ
อ่าใช่
หนึ่งกล่อง
มีเจ็ดซอง
อ่าหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะคะสามารถกินได้เจ็ดวันนี่
อืม อืม
วิธีกินก็กินง่ายๆ หายากมากนะทุกคนที่แบบ ไฟเบอร์ที่เขากินแล้วรสชาติดีอะไรเงี้ย
ใช่อร่อยด้วย
อืม เนี่ยกลิ่นหอมมากนะทุกคน
อืม
กลิ่นหอมมากกินง่ายมาก กินแบบสตรอเบอรี่อ่ะ
จริงๆอยากกินวันหนึ่งสักสิบซองเลย
ทำไมอ่ะ
อร่อย
บางคนอ่ะ
อืม
แปรงฟันยังไง ก็แบบยังมีกลิ่นปากอยู่เพราะว่ามันออกมาจากลำไส้ด้วยไง <laughs> คนนึงก็กินคนนึงก็
อืม อ๋อ เนื้อเมนจะอร่อยมาก
อืม ประมาณนี้ทุกคน
ที่มาของคำว่าจวด
กินง่ายคลี่คล่อง
อืม
ทุกคนใครแบบสนใจที่มีปัญหาที่เหมือนที่หนูพูดมาแบบท้องผูกถ่ายยาก แล้วก็กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่กำลังดูแลสุขภาพหุ่นตัวเองอยู่หนูบอกเลยว่าตัวช่วยคือสิ่งสำคัญ ให้ทุกคนได้ลองกินไฟเบอร์ดูบางคนอ่ะอาจจะมีหน้าท้องด้วยนะมีพุงหมาน้อยอะไรก็แล้วแต่ทุกคนแล้วแบบ
อืมหรือว่ามีลูก
อืมขับถ่ายยากอะไรเงี้ยเพราะว่าไฟเบอร์อ่ะมันหมดไส้หมดพุงจริงๆนะคะอยากให้ได้ลองกินดูเพราะว่ากินง่ายมาก
เออ
แค่ฉีกซองแล้วก็เทแล้วก็ชงแล้วก็กินนะคะ แล้วรสชาติดีมากๆนะคะ แบรนด์นี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนมาจริงๆนะทุกคนหนูแบบ โอ้โห love มากอ่ะ ใครฟังสรรพคุณแล้วสนใจนะคะ แล้วราคาจับต้องได้ดีมากนะคะ
อืม
หนูแนะนำกดตะกร้าได้เลยค่ะ